สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ใจบุญทุกทุกท่านนะคะ คุณยายบัวทองนะคะ ป้อนผลไม้นะคะ ส่วนแบ่งจากคุณยายออกัสและก็น้องจันเจ้านะคะ ผลไม้นะคะ มาป้อนคุณยาย บัวทองนะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ คุณยายบัวทองของเรานะคะ ผลไม้มันหวานนะคะ แต่เช้าเลยนะคะวันนี้นะคะ แม่ควานพามาป้อนให้คุณยายนะคะ คะแนนของพ่อแม่ใจบุญนะคะ ที่เติมคะแนนเข้ามาให้นะคะ แม่ขวานป้อนให้แล้วนะคะ นะคะ คุณยายของเรานะคะ พ่อคุณแม่พ่อใจบุญทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ เสียสละทรัพย์อันมีค่านะคะ อุดหนุนผลไม้ช่วยคุณยายๆนะคะ เพื่อสมทบทุนซื้อต้นสับปะรดซื้อสวนสับปะรดให้คุณยายๆนะคะ เติมน้ำมันรถไปตัดหญ้านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคะแนนทุกกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พ่อแม่ใจบุญทุกทุกท่านนะคะ ที่เมตตาคุณยายของแม่ควานนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คุณยายจัสมินกันต่อเลยนะคะ ค่ะ นี่คือคุณยายจัสมินนะคะ คุณยายจัสมินนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะคะ ทุกทุกท่านนะคะ คุณยายจัสมินของเรานะคะ นี่นะคะ คุณยายตัวแสบนะคะ วันเมื่อวานนะคะเอาวันก่อนนะคะ พาคุณพ่อควานกับแม่ควานนะคะ วิ่งหลุดป่านะคะ ข้ามเขาสามลูกเลยนะคะ คุณยายของเรานี่ค่ะคุณยายตัวแสบของเรานะคะ นี่นะคะ ตัวจี๊ดๆนะคะนี่ค่ะตัวจี๊ดนะคะนี่ค่ะ วิ่งภูเขาสามลูกเลยนะคะ พาไปเที่ยวป่านะคะ พาพ่อควานแม่ควานไปเที่ยวป่านะคะ คุณยายนะคะ วิ่งกันซะเหนื่อยเลยนะคะ ตามหากันทั้งวันเลยนะคะ คุณยายของเรานะคะ นี่นะคะ คุณยายของเรานะคะ แม่ขวัญกำลังป้อนคะแนนให้นะคะ คุณยายจัสมินนะคะ คะแนนจากแม่พ่อใจบินนะใจบุญนะคะ ที่เติมคะแนนเข้ามาให้นะคะ ขอบพระคุณทุกทุกคะแนนทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ เมตตานะคะ น้องช้างของแม่ควานนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ตอนเย็นนะคะ แม่ควาน ฝากพ่อแม่ใจบุญด้วยนะคะ เมตตาด้วยนะคะ ขายผลไม้ออนไลน์นะคะ ฝากเมตตานะคะ เข้ามาอุดหนุนผลไม้ช่วยน้องช้างของแม่ควานได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีจ้า